เล่าแบบนี้เหมือนพาเราย้อนกลับไปตรงนั้นด้วย คุณหมากครับพาเราไปสักที่ได้ไหมครับชอบประทับใจที่ไหนที่สุดฮะ
ครับ จริงๆก็ชอบโดโลไมท์นะชอบทุกที่แหละแต่ว่าก็ที่ประทับใจจริงๆชอบนิวซีแลนด์
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกไปชอบขับรถไกลๆชอบไปเดินชอบไปเห็นธรรมชาติชอบไปเห็นวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโรงแรมที่พักที่ดีสำหรับเขารองรับอะไรเงี้ยมันก็ครบสูตรครับผม
ครับ อืม
แต่ความลับก็คือถ้าเป็นอันไหนเป็นทริปของหมากอะค่ะ
ใช่
ครับ
คิมจะไม่ยุ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ยุ่งในที่นี้คือไม่ยุ่งในขั้นตอน
ไม่คุยกับเมย์เลยค่ะ ไม่คุยเลยจริงๆไม่คุยคือไม่อยากรู้เลยด้วยซ้ำว่าแบบจะพาไปที่ไหน
จะไปไหน
ปล่อยจอยให้เขาจัดการให้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ใช่คือปล่อยจอยหมากเลยแล้วหมากก็จะเป็นแบบว่าอะไรก็ได้
ครับ
เมย์ก็ต้องจินตนาการเองว่าคำว่าอะไรก็ได้ <laughs> คืออะไร
โอ้โหมันมาพร้อมกับเรื่องราว
อะไรอย่างนั้นใช่
สนุกสนุกเนาะพี่เมย์ครับเมื่อกี้บอกว่าความหรูหราเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าต้องแพงเสมอไปในมุมของ Atelier Travel ความหรูหราของเรามันคืออะไรครับ ใช่
จริงๆความหมายของ Atelier Travel อะค่ะที่มาของชื่อเนี่ยต้องบอกว่าชื่อเนี้ยน้องคิมเป็นคนคิด
อืม
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวให้น้องคิมตอบว่า คนจะชอบแบบว่าฮะชื่ออะไรนะ
ช่วยออกเสียงช่วยออกเสียงให้ชัดๆสักทีหนึ่ง
ต้องให้คิมชื่ออะไรนะคะ
เออ
เสียงที่ถูกต้อง
ก็ Atelier Travel ค่ะ
อ่า
อ่า อ่ะโอเค
นะฮะ
<laughs> จริงๆคือ คิมชอบเพราะว่า
ทำไมถึงเป็นชื่อนี้ใช่ไหม
คือยังไม่ค่อยมีใครใช้ด้วยค่ะแล้วก็คิมชอบความหมายของชื่อ
ครับ
คือเขาหมายความว่าเป็นฝรั่งเศสเนาะมันหมายความว่าเวิร์กช็อปเป็นการประณีตทำอะไรที่มันเป็นแบบงานคราฟต์แล้วเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราร่วมงานกับพี่เมย์มาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกๆชิ้นงานมันเหมือนศิลปะหนึ่งอย่างค่ะคือการที่แบบว่าคราฟงานท่องเที่ยวแต่ละทริปอะมันเหมือนเป็นการ
อือหือ อืม ครับ
craft แบบศิลปะจริงๆอะค่ะเราก็เลยเลือกชื่ออันนี้แต่ว่าก็จะ
ครับ
ใช่
เลือกเรียกยากนิดนึงทุกคนก็จะแบบฮ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดแบบเชื่อคิมนะเพราะคิมแบบดูดวงแล้วด้วย <laughs> คือเราบวกเลขแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ย
มัน อาจจะฟังยากแต่ว่าได้ยินบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ชินเอง
คิมบอกว่าคำนี้กำลังมาพี่เมย์
อืม
อ่า
Atelier นะครับ
ความหมายดีอะค่ะคือเราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวที่เป็นแบบ
ครับ
masterpiece แล้วก็เป็นเรื่องราวของแต่ละคนนะคะ
อือหือเวลาดูดวงนี้ดูเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยฮะ
ทั้งคู่เลยค่ะใช่ค่ะ
ทั้งคู่ด้วยนะครับโอเคเพราะฉะนั้น ทุกคนที่มาร่วมทริปกับเราก็จะได้รับสิ่งดีๆไปด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือพอน้องคิมพูดชื่อนี้อะค่ะจริงๆตอนแรกเมย์ก็เอ๊ะค่ะเมย์ก็ฮะได้เหรอคนไทยจะออกเสียงยากได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอความหมายของมันนะคะที่แปลว่างานคราฟต์งานศิลปะมันสอดคล้องกับตัวเราที่เวลาเราทำงานแต่ละอันอะคือเมย์บอกกับตัวเองเสมอว่าการดีไซน์ทริปทัวร์ของเราคืองานศิลปะแต่คือเราไม่เคยพูดที่ไหนไม่เคยบอกใครแต่ในใจเรารู้เลยว่าวันไหนที่เราไม่มีอารมณ์ทำทัวร์เราก็จะไม่มีอารมณ์ดีไซน์อะไร
ครับ เออ ครับ ครับ อืม
เก๋ๆดีๆออกมาแต่วันไหนที่เราแบบมันเป็นงาน
อืม
art อ่ะมันถ้าเราเครียดหรืออะไรเราก็อาจจะออกแบบมันมาได้ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะพอน้องคิมบอกความหมายอะไรเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยเออว่ะมันอาจจะใช่ก็ได้ชื่อนี้แล้วเราก็ไป
ครับ อืม
search Google กันก็เห็นว่าในต่างประเทศอะค่ะมีชื่อ Atelier Travel เยอะมากๆ
อืม
แต่ไม่มีในไทยเนอะ
ไม่มีในไทย
ใช่แต่ไม่มีในไทยคือเริ่มมีการใช้กันบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคงั้นเรามาหัดเรียกชื่อนี้กันเถอะ
อืม ครับ
<laughs> คิดว่าเดี๋ยวสักพักทุกๆท่านน่าจะชินกับชื่อนี้ค่ะ
เออโอ้แต่ชอบแนวคิดนี้นะครับคือเจ้าเองก็ไม่เคยมองการดีไซน์การท่องเที่ยวเป็นงานศิลปะหรือมันคืองานคราฟต์แต่พออธิบายมาแบบนี้เราก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันคืองานที่ต้องละเอียดมาก
ใช่
พิถีพิถันมากและต้องมีความครีเอทีฟเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะคือเวลาเราจัดทริปให้ลูกค้าค่ะเราต้องดูแม้กระทั่งว่าทริปเนี้ยมีใครไปบ้างอายุเท่าไหร่
เออ ครับ อืม
นั่งรถนานได้ไหมแพ้อาหารอะไรไหมทานอะไรได้บ้างทานอาหารท้องถิ่นได้หรือเปล่าหรือต้องมีอาหารเอเชียทุกวันให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลง
อืม ครับ
detail ในทุกๆอย่างของทริปจริงๆ
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะที่มาของเรา3คน
โอ้โหวิธีการทำงานเนาะไอเดียต่างๆชื่อนะครับมาจนเป็นแพ็กเกจขึ้นมาเป็นชื่อ Atelier Travel สิ่งที่เราอยากจะมอบให้กับคนที่มาร่วมเดินทางกับเราทั้งความรู้สึกทั้งประสบการณ์อยากมอบอะไรให้เขาครับ
ก็อยากจะมอบน่าจะเป็นการมอบความทรงจำดีๆให้กับลูกค้าทุกๆทุกคนนะครับเพราะว่า บางที่บางสถานที่บางทริปอะไรอย่างเงี้ยบางไม่ว่าจะเป็นกับคนรักก็ตามไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวบางทีเราอาจจะไปได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตนี้หรือว่า เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้เขามีแต่ความประทับใจแล้วก็มีความทรงจำดีๆกลับมา
อืมนอกจากไปกับคุณคิมเคยไปกับครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ
ไปครอบครัวล่าสุดก็เพิ่งไปเกียวโตมาใช
เกียวโตด้วยกันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
่ นี่ไง
โอ้โ
สวยม
ใช่ใช่
ห
ากค่ะ
สวยมากสวยมากครับชิลมาก
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับความประทับใจที่เกิดขึ้น
happy มากก็คือ นั่นแหละครับก็นานๆต้องบอกว่านานๆทีก็พาครอบครัวไปกันเยอะแบบนี้เนาะก็ประทับใจแล้วก็ เราก็ plan กันปีหน้าก็เป็นของฝั่งบ้านคุณแม่
ฝั่งครอบครัว
ใช
ใช่
่
คุณแม่
อ่า
ค่ะใช่ค่ะก็จะมีไป
อืม
ซากุระค่ะของคิมจะเป็นซากุระ
ซากุระ
อืมแล้วคุณคิมล่ะครับผมอยากมอบประสบการณ์หรือความรู้สึกอะไรบ้างให้กับทุกคนที่จะมาเดินทางกับเรา
เนี่ยแหละค่ะก็คืออยากจะให้ทุกคนได้รับประสบการณ์แบบที่เราได้รับคิมรู้สึกว่าการได้มาทำบริษัท Travel เนี่ยมันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรามากๆเลยค่ะแล้วเราแค่อยากจะแบบแบ่งในสิ่งที่เราเจอมาให้ทุกๆคนได้เจอประสบการณ์เดียวกันกับเราค่ะก็คือเหมือน tagline เลยค่ะคืออยากให้ทุกๆทริปเป็น masterpiece ค่ะก็หวังว่าจะนึกถึงพวกเรานะคะแล้วก็
อืม
เออ เออนอกจากเออพูดเลยแล้วกันว่านอกจากนี้คือนอกจากเราจะแบบว่า เราไม่ได้มีแค่ travel อย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะก็คือเราไม่ได้เป็นแค่คือเราอ่ะถือว่าเป็น
ค่ะ
one stop service travel agency ค่ะก็คือรับบริหารจัดการทุกอย่างตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินค่ะเพราะเรามีพันธมิตรเป็นสายการบินเรียกว่าทั่วโลกมีบริการ
ครับผม ครับ
private jet ถ้าใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวเป็น private jet ก็ทั้งในและต่างประเทศเราก็สามารถดูแลได้นะคะเรามีtransfer
ครับผม
service เป็น limousine service ค่ะซึ่งเราก็จะมีบริการทั้งคนขับที่พูดภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้
อืม
มีรถหลากหลายรูปแบบเลยค่ะตั้งแต่แบบรถ Toyota Commuter ธรรมดาเลยวันละ 2,000 เนี่ยเริ่มไปจนถึง
ครับ
Benz BM Alphard H1 ไปถึง Benz Sprinter ค่ะก็คือทั้งในและต่างประเทศเรารับบริการหมดเลยนะคะแล้วก็มากกว่านั้นนะคะเรายังมีทีมบริการ
ครับ อืม
ค่ะของ Alpha Security นะคะที่ทำงานร่วมกันกับเราค่ะคือในอย่างในประเทศนี้เวลาที่เรามีทำงานร่วมกันกับทีมบริการเนี่ยลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่ม
อืม
VVIP หรือว่า
ครับ
Celebrity ดาราต่างชาติ
อืม
ที่มาเมืองไทยเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมั่นใจได้ว่าทั้งบริการแล้วก็ความปลอดภัยเราก็คือดูแลได้ทั้งหมดแน่นอนค่ะ
โอ้โหครบถ้วนจริงๆปกติเวลาไปเที่ยวกันมีบอดี้การ์ดด้วยไหมฮะ
เนี่ยค่ะบริการคิม
เออถูกต้องฮะขอบคุณที่
มี ใช่ ใช่
<laughs> ขอบคุณที่รับจบให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีบริการจองโรงแรมค่ะทั่วโลกเลยนะคะเราก็มีพันธมิตรนะคะคือ
<laughs> ครับ
Heaven Portfolio ซึ่ง
อืม
Heaven Portfolio เนี่ยถือว่าเป็นสายที่ดูแลเครือโรงแรม Luxury ถึง Ultra Luxury ทั่วโลกเลยค่ะโดย
ครับผม มีประมาณเครือไหนบ้างครับผม
มีอย่างเช่น Aman Group เคยได้ยินไหมคะ
ครับผม
Capella Resort นะคะมี
ครับผม
Atlantis มี บางคือมีถือว่าแบบเยอะมากนะคะก็คือเราก็คือดูแลแล้วก็ประสานงานกับทางนี้เพื่อที่จะให้แนะนำโรงแรมที่ดีแล้วก็เหมาะกับ
ครับ
character แล้วก็สไตล์ของลูกค้าแต่ละคนค่ะแล้วก็
อือฮึ
เรายังเป็นพันธมิตรนะคะกับ Virtuoso ซึ่งถือว่าเป็น Travel Agency Luxury ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เลยค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นมาที่นี่นอกจากคำว่า one stop service แล้วยังเป็น Ultra Luxury Premium Experience ด้วย